สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ เป็น สเปรย์นะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็น สีสเปรย์นะครับสูตรพิเศษนะครับ สีขั้นตอนเดียว fast นะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับคือให้กดแกนสีดำตรงนี้นะครับ กด เพื่อให้สปริงทำงานนะครับนี่สปริงทำงานแล้วครับแล้วก็เขย่า คือกดค้างไว้แล้วก็เขย่าประมาณสองนาทีนะครับเพื่อให้เนื้อสีมันมันผสมเข้ากันนะครับพอเสร็จแล้ว วิธีการพ่นคืออกดหัวพ่นสีสีขาวนะครับแล้วก็พ่นงานที่จะ ที่จะพ่นได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เหมือนมันจะผสม กันที่อยู่ข้างในนะครับผสมเนื้อสีให้อยู่ข้างในแล้วก็ เมื่อ ใช้งานเสร็จนะครับก็คือต้องใช้ให้ภายในสี่ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับก็ประมาณสองชั่วโมงมันจะแห้งนะครับหน้าสีถึงจะแห้งนะครับ ก็คือมันไม่ต้องเคลือบนะครับสามารถผสมในขวดแล้วก็พ่นได้เลยนะครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการพ่นกันนะครับ มาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับ อ่ามันจะมีปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ อ่าสามารถกดได้นะครับ กดแล้วก็เขย่าสองนาทีนะครับ อ่ากด อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เขย่านะครับเพื่อให้ สีมันผสมกันนะครับ อ่าแล้วก็เขย่าสองนาทีนะครับ ครับเมื่อเขย่าเสร็จแล้วนะครับก็สามารถพ่นได้เลยนะครับก็พ่นห่างประมาณสิบห้าเซนนะครับ อ่าตัวนี้ก็สามารถกดปุ่มได้นะครับแล้วก็เขย่านะครับ ครับก็พ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ